นะครับสำหรับวันนี้ รายการ ผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะครับสำหรับวันนี้ รายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ประชาชนข้ามระหว่างอำเภอเมืองอุบลราชธานีกับอำเภอวารินชำราบ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย มีการจัด ทีมแพทย์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมก็ได้เป็นสื่อกลางนะครับ โดยที่ได้รับมอบจากผู้บริหารธนาคารไทยธนชาติ ที ที บี และ สมาคมผู้ประกอบการรถ ในแนว โครงการน้ำท่วมบนถนน ทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้จากการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ก็ได้รับทราบจาก สาธารณสุขแห่งหนึ่งที่อำเภอวารินชำราบ เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชน นะครับแล้วก็มอบเป็นสถานที่ยาที่จำเป็นนะครับ หลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งนายแพทย์ทวีสินและคณะได้เดินทางไปที่
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาชมบรรยากาศนะครับ พระสงฆ์นะฮะจากวัดป่าบ่อ
หลวงปู่มั่นอะไร
ลาวนะครับเป็นภาคใต้ของลาวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ นะครับ ทุกสิ่งอย่างมันก็เบาบางลงถึงแม้มันจะไม่เต็มร้อยแต่เราก็อย่างน้อย จากร้อยให้เหลือ ตอนนี้ยังไม่เพียงพอเลยผมผมเมื่อวานเนี่ยผมไปเดินกับน้องเปรี้ยว ไปเดินดู บวชพระใหม่ประมาณหกรูปด้วยกันนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ปิติ มีก็ได้เจ้าของร้านอาหารนี่ขนาดนี่ขนาดเจ้าของร้านอาหารนะ นี่มานี่สงสัย
นายจุลศรียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มด้วยการสรุปลักษณะอากาศ นะครับ ก็กระผมก็ได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมอยู่สี่ข้อด้วยกันครับ ข้อหนึ่งก็คือให้ทุกหน่วยได้เฝ้าติดตามสถานการณ์